สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับในวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยท่องแดนอาเซียนกันนะคะ กับห้องเรียนครูฝนกันเช่นเคยนะคะสำหรับในวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำขวัญอาเซียนกันนะคะ พร้อมไปเรียนหรือยังคะไปเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งเที่ยวไทย เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งหนูน้อยใจดี แสนภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย กุ๋งกิ่งมีเรื่องมาเล่าหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทย ไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแผนที่เด่นชัดคล้ายขวานเล่มใหญ่ บ้านกุ๋งกิ่งอยู่กรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมร เมืองหลวงของไทย สวัสดีคือคำทักทาย พนมมือน้อมไหว้ เมื่อเจอผู้ใหญ่ธงชาติไทยมีสามสี ทุกสีล้วนมีความหมายต่างไป สีแดงคือชาติ ขาวคือศาสนา น้ำเงินคือราชา พ่อหลวงของไทย เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักปลูกข้าวปลูกผัก ทำสวนทำไร่ คนไทยกินข้าวทุกวัน หอมมะลิคือพันธุ์ข้าวหอมของไทย อาหารไทยหลากรสอร่อยเด็ด เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด รับรองติดใจ น้ำพริกแกงเขียวหวานแกงเผ็ด ต้มยำรสเด็ด ผัดกะเพราผัดไทย ไทยเที่ยวได้ตลอดปี ขึ้นเหนือเที่ยวดอยมีธรรมชาติป่าไม้ เที่ยวอีสานชมวัฒนธรรม เที่ยวทะเลเล่นน้ำชายหาดงามภาคใต้ วันที่ สิบสาม เดือนเมษายน ชาวไทยทุกคนแสนเบิกบานใจ สุขสันต์รับวันสงกรานต์ที่เราเรียกขานว่าปีใหม่ไทย พ่อแม่แต่งชุดย้อนยุคทุกคนสนุกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กุ๋งกิ่งนุ่งโจงกระเบนแค่เข่ากับเสื้อคอกระเช้าสีสันสดใส น้ำพระทำบุญสุนทาน สุขสันต์สงกรานต์รดน้ำผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำเล่นมอนซ่อนผ้าวิ่งเปรี้ยวเดินตลาดสนุกแบบไทยไทย กุ๋งกิ่งสุขใจจริงหนา วันนี้ได้พาเพื่อนเที่ยวเมืองไทย ได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณีกุ๋งกิ่งเด็กดีสมเป็นเด็กไทย
ขวัญอาเซียนนะคะหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม หมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชาติประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความแตกต่าง หลากหลาย ทั้งการนับถือศาสนา เชื้อชาติ วิถีการดำเนินชีวิต สภาพแวดล้อม และอัตลักษณ์ประจำตัว ให้มารวมกันเป็นหนึ่ง เป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อดึงชาติใหญ่ ๆ เข้ามาช่วยพัฒนา ความเจริญเติบโตของแต่ละประเทศในอาเซียนค่ะ
กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ครูฝนมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ฟังดีๆนะคะเด็กๆ วันนี้ครูฝนจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอท่องคำขวัญให้คุณครูนะคะ ส่งในคลิปส่วนตัวครูฝนนะคะ ไว้ครูฝนจะรอให้คะแนนนะคะ